แล้ว
สวัสดีชาวสกอยกันได้นะ วันนี้เรามาบูธของ Acer อยากเจอมานานมากสำหรับรุ่นใหม่ที่ออกมา
อ่าฮะ
ก็คือใช้ดินสอวาดได้ใช่ไหมครับพี่
อันนี้เป็น Acer ICONIA One แปด
ใช่
ก็จะมีช่างภาพ
นี่จิตรกร
อ๋อจิตรกร
พี่น็อตขายหัวเราะครับ
สวัสดีครับพี่
พี่พี่พี่สวัสดีครับ
นี่ครับใครที่เป็น
แฟนคลับพี่แกนะฮะ
แฟนคลับ
มาเลย
สวัสดีครับ ครับพี่ นี่ก็จะมีพี่ๆจากไข่หัวเราะนะครับ มาจิตรกรนะครับ มามาวาด
สอบถามความรู้สึกพี่เขาเป็นยังไงบ้างพี่มัน sensitive ดีไหมฮะ
ดีครับดี <laughs> นั่งอยู่ในบูธดีหมด
นั่งอยู่ในบูธดีบอกไปเดี๋ยวผมสัมภาษณ์หลังไป
<laughs> อ่ามันดีครับดี แล้วก็ไม่แพงด้วย
ใช่ห้าพันกว่าบาทเอง
ใช่แล้วครับ แต่ว่าเห็นว่านอกงานจะนอกงานจะราคาอีกอีกราคาใช่ไหมครับ
ใช่ ปกติพี่ใช้อะไรในการวาดครับเป็นกระดานปะ
ชอบใช้กระดาษ แล้วก็
อ๋อกระดาษ
ครับพวกพวก stylus ก็ใช้อยู่ครับ
พวก Wacom อย่างเงี้ยเหรอพี่
Wacom เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
เป็นกระดาน Wacom เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่างอย่าง iPad ก็ใช้ stylus วาด ก็ เดี๋ยวให้ลองดูก็ได้ครับ เพราะว่าคือมันตัวดินสอมันเขียนบนกระจกอ่ะ บางคนจะคิดว่าดินสอมันจะต้องคอยเหลาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเหลา ก็ใช้วาดได้เลย
ตัดสองคลิปใส่กันเลยตั้มเดี๋ยวพี่อ่านด้วย ตัดสองคลิปใส่
รายละห้าบาท
ก็จะเห็นว่าการ sensitive ของดินสอแต่ดูพี่เขาวาดเลยนะฮะ
ก็เป็นนางแบบ
นี่ใช้เสี่ยวมี่ด้วยนะครับผม เสี่ยวมี่มี่โฟ
นี่มาจากไหนครับ
ระยองครับ
เว็บแบบว่าเว็บหรือว่าเป็นอะไร
อ๋อเว็บ มันเป็น channel อะพี่
channel เหรอ
ใช่ครับ channel ของ YouTube
จะได้ไปติดตาม
เขาบอกนักวาดการ์ตูนไส้แห้งจริงป่ะพี่
อุ้ย
<laughs> ไม่จริงอะผมว่าขายทีนึงนี่เยอะนะ
ก็ดูบกดีครับบกวิทิตอ่ะ
เป็นไงพี่รวยเลย
บกวิทิตผอม
คือเวลาพี่วาดพี่ต้องเข้าไปสำนักงานไหมหรือวาดวาดที่บ้าน
อ๋อพี่น็อตจะวาดแก๊กกับผมจะไม่ได้วาดแก๊กผมจะวาดภาพประกอบอย่างอื่นดีแล้วครับ ดีแล้วครับ แบบนั้นนั่นแหละเป็นเป็นทางที่ถูกแล้วครับ
ดีแล้ว
เป็นทางที่
โอ้ยพวกพี่ขั้นเทพแล้วพี่เทียบไม่ได้หรอก
เป็นทางที่ถูกที่ควร
อ๋อพี่ก็คือวาดเรื่องสั้นอะไรพวกเนี้ยวาดเป็นแบบภาพประกอบ
ก็เวลาเวลาเขามีพ็อกเก็ตบุ๊กวาดปกหรือภาพประกอบในในนิตยสารในหรือในหนังสือ ของในเครือของเขาอะครับ เพราะว่าบรรลือสารจะมีหลายสำนักพิมพ์ย่อยอยู่แล้วอ่าภาพประกอบเป็นเล่มๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเรียกใช้งานครับ
ผมก็เห็นพี่เขา sensitive ดีนะก็อย่างที่เห็นนะฮะ จริงๆอุปกรณ์ตัวนี้เป็นกระแสมาประมาณ สองสาม วันแล้วที่เราแชร์เข้าเพจ
ใช่
คือคนสนใจเยอะมากฮะ Acer ตัวนี้ผมก็เลยต้องมาเดินให้ดูว่ามันเป็นยังไง
ใช่แต่นี่ไม่ใช่ซื้อไปแล้ววาดไม่สวยนะนี่มันขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะ
อันนี้ฝีมือพี่เขาดี
ครับ
ก็ล่าสุดผมรีวิวกระดานวาดไป
อ่า
ของ Genius ก็ดีอ่ะ ผมว่ามันน่าจะพอๆกันเลยนะ อันนั้นมันรองรับ สองพันสี่สิบแปด ระดับมั้งแรงกดอ่ะ แต่ใช้ Photoshop วาดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
จะคนละ feel กันนะครับ อย่างพวก Genius เนี่ย ถ้าใช้ Bamboo ไปใช้ Genius นี่ก็จะก็จะใช้ไม่ลงเหมือน
อ่าใช่ ใช่พี่
แต่ Genius มันดีตรงที่มันทำราคาไม่แพง แล้วมันหาซื้อง่าย
พันแปดอ่ะ
บางคนคิดว่าจะซื้อ Bamboo แบบดูยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเอ่อรู้ว่าตัวเองจะ pro หรือเปล่าก็ไปซื้อ
ใช่
Genius
Bamboo นี่สามพัน up
แต่พอซื้อ Genius จะทำให้
เริ่มต้น
Bamboo ขายดีขึ้นครับ
ใช่พี่ ก็ตอนตั้งก็ตอนที่ผมอัดอ่ะ ผมบอกว่าถ้าเกิดจะใช้เอาการเอางานไปซื้อ
ครับ ครับ
Wacom จบเลย เจ็บแต่จบใช้ยาวๆ นานๆ
จริงๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงแล้วครับสองสามพันอะไรเงี้ย ส่วนรุ่นนี้มันก็ดีครับ มันก็เป็น Android ที่เวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้ว คือยังไม่ถึงหก ห้าจุดหนึ่ง หก มันก็ Nexus ก็ยังไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็แต่ CPU มันจะเป็น MediaTek นะครับ ก็ถือว่าก็ใช้ได้ เพราะว่ามัน rate ราคาประมาณเนี้ย
คือผมผมตอนนี้ผมก็ยังใช้ MediaTek อยู่
จุดขายสำคัญมันก็คือราคาอยู่แล้วครับ เพราะว่ายิ่งน้องๆเงี้ย อ่านหนังสืออีบุ๊กอ่านการ์ตูนอะไรเงี้ยผมว่ามันโอเคพออ่านเสร็จแล้วอยากจะลองวาดมันก็ใช้ได้
แสดงว่าพี่ก็เล่นมือถือเหมือนกันนะฮะ ใช่ไหม
โอ้โหนี่นี่นี่มี่ครับมี่
มีเสี่ยวถ้าคนเล่นเสี่ยวมี่นี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับ
ต้องศึกษาอะไรที่แบบเกินชาวบ้านชาวเมืองเข้าไปนิดนึงอ่าเดี๋ยวผม จะลองวาดวาดดูนะฮะว่าความรู้สึก
C A W
feeling มันเป็นยังไง
Y
อ๋อ อันนี้มันเป็นโปรแกรมแอปของเขาเลย
A L
ผมว่ามันใช้ง่ายมาก
คือมันเป็นตัวเวอร์ชันเวอร์ชันแรกด้วยตัวแอป มันก็มันก็จะมี tool มาประมาณหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะเหมือนตอนซัมซุงออกโน้ตอ่ะเขาก็จะมี tool ที่ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแบบรองรับการวาดจริงๆจังได้ แต่ถ้า concept ว่าเป็นเป็นสำหรับจดโน้ตเงี้ย มีอัดเสียงมีแทรกรูปมันก็ครบแล้วล่ะอ่า
เฮ้ยผมว่า ราคาเนี้ยครับซื้อเหอะ
<laughs>
คือเท่าที่แตะลงไปก็รู้แล้วอะมันค่อนข้างจะ
เพราะถ้าคุณลืม stylus คุณก็ไปหาซื้อได้ตามเซเว่น
ไตรละห้าบาท
ใช่ไหมอืม
โอเคเลยฮะ เจ๋งมากอ่ะ
นี่ก็ฝีมือไม่เบานะเนี่ย
อ๋อกระจอกมากพี่เทียบกับพี่เขานี่คนละเรื่องเลยฮะ
แต่ใน
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบมเราจะยุบ channel นะครับ
ครับ
ไปวาดรูปกับพวกพี่เขา
แต่ในมุมของคนวาดรูปก็จะแนะนำพวกดินสอที่มันเป็นไส้ที่ไม่ใช่ เอช บี เพราะถ้า เอช บี เนี่ยตัวเนื้อดินสอมันจะแข็ง แล้วถ้าเกิดว่าเราติดฟิล์มหรืออะไรมันอาจจะไปขูดเนื้อฟิล์มได้ แต่ว่าอย่าง
ใช่
แต่อย่างถ้าเกิดเป็นไส้ สอง บี หรือ หกบีบีบีใช่
มันจะใหญ่หน่อยใช่ไหมพี่
ตัวไส้มันจะมีความอ่อนกว่า มันก็จะไม่มีผลกับพวกนั้น หรือถ้าเราไม่ติดฟิล์มกระแทกแรงๆ บางทีแบบปลายดินสอไปกระแทกแรงๆ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าไส้อ่อนเนี่ยก็จะสบายใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดความใหญ่นะ แต่ตัวเนื้อไส้มันจะไม่แข็ง อ่า
คือ นิดนึงครับคือเวลาวาดเนี่ย มันต้องมันต้องยกมานิดนึงคือมันไม่ใช่จอโอจี
เราซูมได้เราซูมได้
เอสที่จะติด ติดติดกับกระจก
เนี่ยเราเราก็ซูมเราจะวาด
แบบที่เราแบบพอจับปุ๊บมันจะติดคือคุณต้องวัดระยะนิดนึงอ่ะแต่ใช้ไปสัก ห้านาทีคุณก็จะรู้แล้วว่ามันควรจะยกขนาดไหนใช่ไหมพี่เพราะถ้าตอนแรกเราวาดอ่ะมันจะเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมมันลากเส้นติดกันไปแล้วแต่จริงๆไม่ฮะคุณต้องยกนิดนึงมันเพราะกระจกมันมันมี bezel นิดนึงอ่ะ
อ้าวสวัสดี
ระยะห่าง
เออมีห่างนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วราคาเนี้ยผมว่าคุณถ้าคุณซื้อ Wacom อย่างเดียวอ่ะมันก็
ได้แค่ปากกา
เกือบ สี่พัน แล้วฮะเพราะคุณต้องไปต่อกับ พี ซี อีกอันนี้คือแบบ ได้เลยอ่ะได้เลยฮะคือแบบเจ๋งมาก ก็จากที่ลองแล้วก็นะฮะปิดเถอะอายเขา โอ้นี่ผลงาน
อันนี้เป็นลายเส้นการ์ตูน
สวยมาก อันนี้โน้ตแปด Wacom กับ ตัวนี้พี่ขอความเห็นหน่อย
ไปเทียบ
พอๆกันไหมพอๆ
ไปเทียบไปเทียบกันนะไปเทียบกับ Wacom เลยเหรอ
แต่ว่าอันนี้มันจะเหมาะมือกว่า ว่าไอ้ Wacom มันจะเล็กๆหมายถึง Wacom อันนี้ตั้งคอมใช่ไหม Wacom ก็มันกว่านะ ตอนนี้จะสะดวกกว่าแบบพก
ใช่ใช่